ส่องไปเดี๋ยวนี้มีกล้องส่องนะส่องทางปากเนี่ยไปดูที่กระเพาะ เวลาเที่ยงเวลาเย็นไม่มีกรดโผล่หัวมาเลย เพราะฉะนั้นกรดไม่ได้ออกตามเวลาอาหาร กรดในกระเพาะจะออกเมื่อไหร่ทราบไหมครับ เมื่อมีอาหารตกถึงท้อง ร่างกายถึงจะหลั่งกรดออกมาย่อยอาหาร แล้วถ้าเรากินอาหารพืชผัก มันจะหลั่งกรดไหมฮะ ไม่หลั่ง เพราะพืชผักเนี่ยย่อยในสภาวะพิษเป็นด่าง กรดจะหลั่งก็ต่อเมื่อเรากินเนื้อสัตว์เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะไม่เป็นโรคกระเพาะ เพราะกรดมันจะไม่หลั่งออกมานะครับอันนี้คือหลักแท้ๆธรรมชาติเลย แต่เราถูกปลูกฝังนะฮะ ยังไงก็ต้องกิน3มื้อให้ได้ เพราะถ้ากินอาหารไม่ครบมื้อจะเกิดโรคกระเพาะขึ้น เราไม่กินเราก็วิตกกังวล ปัจจุบันนี้คนไทยเป็นโรคขาดอาหารหรือโรคอาหารเกินครับ อาหารเกินในห้องนี้มีใครอยากลดน้ำหนักบ้างไหมครับยกมือหน่อยครับ ครึ่งห้องทางนู้นโอ้ ครึ่งห้องเลยฮะ เราเป็นโรคอาหารเกิน สิ่งแรกที่เราเกินคืออะไรทราบไหมครับมื้ออาหาร ทำไมเราเกินครับ เพราะว่ามันมีความเชื่อ ความเชื่อถึงขั้นเกิดอุปทานได้ เข้าใจคำว่าอุปทานไหมฮะ มันฝังอยู่ในจิต แล้วอาการมันเป็นตามเลย เช่น เราทำงานเพลินๆไม่ได้ออกกำลังเลยฮะร่างกายไม่ใช้พลังงานเลยเนี่ยมันแทบไม่ต้องการอาหารที่ให้พลังงานเลย เราทำงานถึงบ่ายสามเนี่ยไม่หิว พอแหงนหน้าดูนาฬิกาข้างขวาบ่ายสามนี่หิวไหมครับ หิว นอกจากหิวแล้วอะไรด้วยครับปวดท้องด้วย เพราะอุปทานจะเกิดเลยเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยกดกัดกระเพาะปี้ป่นหมดแล้วเราหิวเลยแล้วเราปวดท้องด้วย ก็เลยเป็นการย้ำไปเรื่อยเลย พูดอันนี้เพื่ออะไรทราบไหมครับ เพื่อให้เราเนี่ยจัดอาหารใหม่ ให้มันกินตามที่ร่างกายต้องการ ไม่ได้กินตามอุปทานเดิม แล้วมื้อที่เลิกยากที่สุดคือมื้อเย็น ทำไมมื้อเย็นจึงเป็นมื้อเจ็บป่วยครับเกิด2เรื่อง เรื่องแรก อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะก่อให้เกิดโรค NCD คืออะไรครับเบาหวานไขมันความดันเพราะอะไรครับ ตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยใช้น้อยมากเลย อันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองนะสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะฮะ เจาะน้ำตาลตอนเช้า จะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะคนไม่เป็นเบาหวาน อาจจะ80 90แล้วไปเจาะน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเราอดข้าวมาเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่ไปเจาะน้ำตาลตอนเย็นซึ่งเรากินข้าวตอนเที่ยง ปรากฏน้ำตาลตอนเย็นต่ำกว่าตอนเช้า ทั้งที่ห่างกันแค่4 ชั่วโมง เพราะมันยืนยันว่ากลางวันเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงาน กินเท่าไหร่มันใช้หมด แต่ไอ้มื้อเย็นที่กินเนี่ยกินเท่าไหร่มันเก็บหมด แล้วเวลาเก็บนี่มันเก็บน่าเกลียดด้วยเก็บเป็นอะไรครับเก็บเป็นไขมัน และเก็บเป็นไขมัน ตัวที่สำคัญคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์นี้อุดหลอดเลือดได้ดี เก็บไขมันนี่เก็บเป็นความอ้วน นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นภาวะน้ำตาลเกินในตอนกลางคืน ทำให้ตับอ่อนเราไม่ได้พัก พวกนี้มันเป็นอาหารบ่อนทำลายอันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองของอาหารมื้อเย็นที่ทำให้เสียหายคืออะไรครับ มนุษย์เราต้องซ่อมตัวเองไหมฮะ เราใช้เวลาช่วงไหนซ่อมตัวเองครับ ช่วงกลางคืน กลางคืนเราต้องนอนหลับถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันจะไม่ซ่อม เพราะนอนหลับเราจึงจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง มาซ่อมตัวเรา แต่พอเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะ มันจะเลยเถิดไป 3-4 ทุ่ม ฝ่ามันจะย่อยเสร็จ มันก็เลยเวลาที่ควรจะหลับไปแล้ว ร่างกายก็เลยไม่ได้ฟื้นฟู พอไม่ฟื้นฟูแล้วก็เลยโทรม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืน นะฮะ อยากแข็งแรงไม่เจ็บป่วยด้วยโรค NCD อาหารมื้อเย็นคือเป้าหมาย ถ้าลดได้ลดไปเลย นะครับพระท่านอยู่จนชินเนี่ยท่านไม่หิวอีกแล้ว ยกเว้นมาม่าภิกขุนะฮะ อันนั้นไม่เกี่ยวสำหรับพระที่ปฏิบัติดีๆไม่ได้ท่านไม่ได้หิวอีกแล้วนะครับ ไม่ทรมานไม่เกิดโรคกระเพาะด้วย อันนี้ก็ให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนัก อาหารมื้อเย็นถ้าลดได้นะครับเป้าหมายเนี่ยลงวูบเลย ใครที่น้ำตาลสูงๆความดันขึ้นน้ำหนักเกินๆนะงดมื้อเย็นนี่ลงวูบเลย หรือบางคนอยากจะมีอะไรใส่ปากใส่ท้องบ้างมื้อเย็นดีที่สุดคืออะไรครับ คือผักกินใบ กินผักลวกผักต้มผักแกงจืดผักแกงส้มต้มยำก็ได้ อาหารเปรี้ยวเผ็ดไม่ห้าม ไม่ใช่สุขภาพดีไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่ใช่กินได้ครับ รสเผ็ดเนี่ยสามารถกินได้ระดับกลมกล่อมเลย จากสุขภาพดีไม่ต้องกินจืดสนิท บางคนกลัวเป็นโรคไตจนไม่กินเกลือเลยฮะเกลือต่ำเลย อ่อนแอเลยนะครับ เรากินรสกลมกล่อมนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารผมเนี่ยเป็นอาหารอร่อย อาหารไทยดั้งเดิมเรากินได้ แต่เราต้องเอาอะไรออกทราบไหมครับน้ำตาลเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องน้ำตาลอีกทีหนึ่ง เราเนี่ยไปเข้าใจผิดเยอะ เข้าใจผิดแม้กระทั่งเรื่องมื้ออาหาร เพราะถูกปลูกฝังมา มันน่ากลัวมากเลยกินอาหารไม่ครบ3มื้อ นะฮะพ่อแม่ก็เห็นลูกกินอาหารน้อยเราก็กังวลใจมาก คนสูงอายุเนี่ยควรอ้วนหรือผอมครับ ควรผอมนะ ยิ่งผอมยิ่งแข็งแรงนะครับ แต่เราจะรู้สึกวิตกกังวลมากเลยถ้าพ่อแม่เรากินน้อยเราจะพยายามขุนพยายามอัดให้พ่อแม่เรากิน ถูกเปล่าครับ เราจะต้องดีใจที่พ่อแม่เรากินน้อยลงแต่ไม่ใช่ภาวะที่ป่วยนะ เราต้องส่งเสริมให้พ่อแม่เรากินน้อยลง ต้องส่งเสริมให้พ่อแม่เราไม่กินข้าว แต่พ่อแม่เราไม่กินข้าวเราจะตกใจมากเลย อันนี้ต้องทำตรงกันข้าม ไม่อย่างนั้นโรค NCD จะเต็มประเทศเราเลย นะครับมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ตั้งแต่เบสิกง่ายๆเลยมื้ออาหาร ตอนนี้ ถ้าเราต้องกินอาหาร3มื้อมื้อไหนควรกินมากสุดครับ มื้อเช้ามื้อไหนควรน้อยสุดครับ ข้อที่จริงปัจจุบันนี้เรากินมื้อไหนมากสุด มื้อไหนน้อยสุด NCD เต็มประเทศเพราะเรื่องพวกนี้ มันง่ายๆมากๆเลยเฉพาะเรื่องมื้ออาหาร แล้วมันง่ายมากเลยที่จะลดน้ำตาลลดเบาหวานลดความดันและลดน้ำหนักด้วยอาหารมื้อเย็น